เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมผมต้องนั่งตรงนี้ตลอดเวลาเลย นั่งบังกล่องครับ แต่หลังจากนี้ไม่ต้องบังแล้วครับ เพราะว่าเรามีนี่ แขนจับจอ Bewell ครับ
เปิดกล่องมานะครับก็จะเจอ QR code ลงทะเบียนครับ ตัวยึดจอนะครับเป็น VESA Mount นะครับ ตอนแกะตรงนี้อย่าลืมนะครับ ผมแกะเอา น็อตออกไปแล้ว ก็หาไม่เจอก็ดูให้ครบนะครับว่ามีน็อตอยู่นั้นด้วย clamp ที่ยึดแขนกับขอบโต๊ะครับ เป็นแบบ2ขาเลยนะครับ แน่นหนาดีมากครับ แล้วก็ตัวนี้ครับตัวฐานสำหรับยึดบนโต๊ะครับ แล้วก็นี่เลยไฮไลท์ของเราครับ ตัวแขนนะครับ อันนี้เขาบอกว่ารับน้ำหนักได้ถึง 15 กิโลเลยครับ อย่าง Samsung Odyssey G9 เนี่ยคือใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ให้ที่ซ่อนสายมาด้วยนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูอีกทีครับว่าใช้ยังไง อันนี้เป็นเซตถ้าเราจะยิงกับโต๊ะนะครับ ก็ใช้ในชุดนี้แทนนะครับ อันนี้ก็เป็นแขนเหมือนกันครับ แต่เป็นขาของแขนเอาไว้ต่อกับฐาน แล้วก็ตัวยึดแคลมนะครับกับโต๊ะ เดี๋ยวเราไปเคลียร์โต๊ะกันนะครับ แล้วก็มาติดตั้งได้เลย
สี่ อีกอันหนึ่ง ปึ๊บ โอเค น็อตตัวเล็ก
สรุปตรงนี้ใส่น็อตกี่ตัว
ๆ4ตัว
ลองเขย่าแน่นๆต่อไป
ต่อแขนจับจอเข้ากับฐานเอ้ยรับได้15 โลเลยเนาะ อันนี้แค่นี้เอง
อืม
เหรอแค่นี้เหรอ
มันต้องอย่างนี้ถูกแล้วใช่ปะ
น่าจะใช่นะตรงนี้ยังไม่ได้ล็อกแกนนี้ไง
ไม่มันต้องเสียบตั้งแต่ข้างล่างหรือเปล่าใช่ไหม
อ๋อแค่นี้เอง น็อตจอให้มาไหมวะ
ให้สิ
นี่ไม่เห็นมีที่แกะเลย เมื่อกี้ดูคลิปมาเขาบอกว่าให้ดึงแม่งออกมาเลย นั่นแหละเสียงที่รออยู่
เฮ้ย
ลอยหมดแล้ว
Me.
ก็คือที่เราแกะไปเมื่อกี้
Very careful, be patient, don't rush it.
อืม
You'll notice.
อุ๊ย
แตกไหม
อืม
ตอนนี้สองคนนี้ยังไม่รู้นะครับว่าหายนะกำลังจะเกิด
แค่นี้พอได้ปะ
เรียบร้อย นี่ไง แล้วก็เป็นรูโบใช่ไหม
ใช่
ตรงนี้ผมดีใจมากเลยครับที่มันแกะออกมาได้แล้ว ดูสีหน้าดิ
น่าจะต้องปล่อยแต่ถ้าปล่อยโบกมันก็จะชนพวกนี้ไป เชี่ยเก็บไงเนี่ย
ก็คงต้องปล่อยแหละ
เพราะตอนนี้ มันไม่ ล็อกมันไม่ตรงอะ
จนมาถึงจุดนี้แหละครับที่แกะกันเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่าใส่คืนไม่ได้นั่นเองนะครับ ก็พยายามหาวิธีใส่ไปนะครับ จนกระทั่งผม ที่แกะออกมาเนี่ยเพื่อจะประกอบมันกลับลงไปนะครับ แต่หารู้ไหมครับว่ามันแตกหมดแล้วนะครับ มันไม่ได้ออกแบบมาไว้ให้แกะนะครับ ดังนั้นเนี่ยอย่าลืมดูรุ่นจอด้วยนะครับ ว่ามันเหมาะสำหรับการเอามาต่ออาร์มหรือเปล่านะครับ ก็หาทางเอาใส่ขึ้นอยู่พักหนึ่งนะครับ จนยอมแพ้แล้วครับ ผมต้องเปลี่ยนจอ เพราะว่าผมต้องใช้จอทำงาน
ถอดมาเรียบร้อยแล้วใส่กัน ฮึบ ด้านบนอยู่นี่เนาะโอเค ครับ ไปครับ มาวางกัน อย่างนี้
ใช่ใช่อย่างนั้นแหละเออตั้งแต่ข้างล่าง แล้วก็บิดเกลียวก่อนบิดเกลียวล็อกก่อน
บิดเกลียวล็อกไม่ให้ขึ้นมาได้
เออ
ปึ๊บ
อ่ะ test
เทส โอเค เรียบร้อย ขยับขึ้นหรือขยับลง
ขึ้น
ไปที่น้อยมากขึ้นเลย
น้อย
น้อยลงก็ต้องไปเรื่อยๆอ่ะจนมันเหลือ3นี้เท่าไหร่ละ
สี่ครึ่ง
โอเค3 3
อีกนิดนึงจะถึงสี่
ที่ผมกำลังขันอยู่เนี่ยมันเป็นระบบแก๊สสปริงครับ เป็นฟังก์ชันของตัวนี้เลยเนาะที่จะปรับน้ำหนักได้ตามน้ำหนักของจอเลยครับ
ตอนนี้ก็หา จุดที่ลงตัวได้แล้วนะครับ เมื่อกี้เราอยู่ตรงนี้เราแค่เลื่อนลึกเข้ามาแล้วเราก็ใช้ความที่มันเป็น360องศาหมุนจอได้เนี่ย เราทำให้มันยัดเข้าไปอยู่หลังโต๊ะ ก็จะได้เป็นนี่ ไก่ก็แพนข้างล่างเอา แพนเข้าไปก็จะไล่ขึ้น นี่นะครับเรียบร้อย แล้วก็ที่สำคัญ ถ้าเกิดว่าจะเขียนโค้ดหรือเขียนอีเมลเร็วยาวเราก็ วับ <laughs> นี่ก็ได้เป็นจอแนวตั้งได้ประโยชน์กว่าเดิม แล้วเราก็ แปะไว้ แปะเข้าไป นี่ก็ดังแก๊กอย่างนี้นะครับเรียบร้อย เข้าละ
ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแขนจับจอ bewell Heavy Duty Single Arm ตัวนี้นะครับ แล้วก็มาจัดโต๊ะกันใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อความสวยงาม เพราะว่าเราได้พื้นที่เพิ่มมาด้านซ้ายของเราแล้วนะครับ
จบแล้วครับไม่ต้องนั่งบังของอีกต่อไปเปิดโชว์ได้แล้วนะครับ นี่เพราะว่าผมใช้แขนจับจอของ Bewell นะครับถ้าเกิดว่าสนใจแขนจับจอตัวนี้นะครับมีลิงก์อยู่ด้านล่างลองกดดูได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีคำถามอยากจะสอบถามเนี่ยก็คอมเมนต์คุยกันได้เลยนะครับถ้าชอบหรือไม่ชอบคลิปนี้ก็ ยกนิ้วบอกกันได้ครับ